ก็คือเราจะมาทำสลัดโรลปูอัดเนาะ นี่เนาะก็คือเราเตรียมมาหมดแล้วนะเพื่อนๆเนาะนี่เนาะคือเราจะมาทำสลัดโรลปูอัดกินเนาะวันนี้เนาะแล้วคือเราทำเสร็จแล้วเราก็จะกินโชว์ด้วยเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะคะว่าวิธีการทำยังไงเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับ Channel Review เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำเมนู วันนี้เดี๋ยวขอเป็นเมนูที่ไม่อ้วนเนาะแต่ว่าคือวันนี้มีจะมาทำสลัดโรลปูอัดนะเพื่อนเนาะนี่เนาะก็คือเราจะมาทำสลัดโรลนะคะเพื่อนเนาะ ก็คือรู้สึกว่าช่วงนี้เราน้ำหนักเราจะขึ้นอะเราก็เลยจะแบบมาทำเมนูแบบง่ายๆเนาะกินอะไรอย่างงี้เนาะเพื่อนเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำกันเลยนะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาปูอัดเริ่มจากปูอัดเนาะเดี๋ยวเราจะแกะปูอัดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากแกะปูอัดก่อนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเอาปูอัดมาห่อ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเอาแผ่นแป้งแช่น้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ลงไปก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะแช่แผ่นแป้งนะคะ คือจริงไม่จำเป็นต้องแช่นะพูดถึงเนาะคือเราจะเอาประมาณแบบแตะๆอะไรเงี้ย เนาะ เปียกหมดเนาะ ข้าวเปียกไม่ต้องหมดก็ได้ จะทำง่ายๆนะคะเมนูเราเนาะวันนี้เนาะจะทำแบบง่ายมากเลย สำหรับคนที่ ต้องการลดความอ้วนเนาะ เราแนะนำให้ทำกินได้เลยนะคะ พอเราเอาแผ่นแป้งมาแล้วเราก็ทีนี้เราก็ตามด้วยผักนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะก็จะเป็นผักที่เราล้างไว้แล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้นี่ลงไป นะคะ แล้วก็ห่อนะคะทำการห่อเนาะ ห่อไปเลยนะคะ พันไปรอบๆเลยเนาะ โอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ทำการหั่นเพื่อนหั่นเนาะเอามีดหั่น มันก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ว้าว นี่เนาะ สลัดเราก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ตอนนี้เราทำใหญ่เกินไปเนาะเดี๋ยวเราจะทำให้มันเล็กลงเนาะอันนี้เราก็จะทำไปเรื่อยๆเนาะเพื่อน ว้าว หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะมากินกันนะเพื่อนๆเนาะวันนี้เนาะ ก็คือเราวันนี้น้ำจิ้มเราจะเป็น วาซาบินะคะเพราะว่า คือเราเป็นคนชอบกินวาซาบิเนาะแต่ว่า คือไม่รู้จะ มันอาจจะเผ็ดมากๆเนาะคือใส่ไปเยอะเนาะ เดี๋ยวมากินกันเลยเนาะ วาซาบิออกจมูก ออกจมูกจริงด้วย วาซาบิออกจมูก โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็คือทำเสร็จกินโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะงั้นก็มาเจอกันคลิปต่อไปเนาะเพื่อนเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปเนาะว่าเราจะทำให้ดูสำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ